สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose ตอนนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจ นั่นก็คือ สิบ เหตุผลที่คนฉลาดมีเพื่อนน้อย เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินว่ายิ่งฉลาดยิ่งมีเพื่อนน้อย แต่ทำไมถึงเป็นแบบนั้นกันนะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้กัน รับรองว่าฟังจบแล้วจะร้องอ๋อเลย ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าการมีเพื่อนเยอะกับการมีเพื่อนแท้มันแตกต่างกันยังไง คุณอาจจะมีเพื่อนใน Facebook เป็นพันๆคน แต่จริงๆแล้วสนิทสนมคุยกันบ่อยๆสักกี่คนเอ่ย การที่จะเรียกใครสักคนว่าเพื่อนแท้นั้นน่ะไม่ได้วัดกันที่ปริมาณ แต่วัดกันที่คุณภาพต่างหาก คนฉลาดนั้นมักจะเลือกคบเพื่อนน้อย เพราะพวกเขาให้ความสัมพันธ์กับมิตรภาพที่ลึกซึ้งและจริงใจ มากกว่าการมีเพื่อนจำนวนมาก คนกลุ่มนี้จะคัดสรรแต่คนที่คิดถูกคอ เข้าใจกันและกัน ไว้วางใจได้ และจะดูแลกันอย่างดีที่สุด แทนที่จะใช้เวลาไปกับการคบหาผู้คนมากมาย แล้วอะไรล่ะ คือเหตุผลที่ทำให้คนฉลาดมีเพื่อนน้อย ข้อที่หนึ่งพวกเขามองคนทะลุปุโปร่งนั่นเอง คนที่ฉลาดเกินค่าเฉลี่ยนั้นน่ะ มักจะสังเกตเห็นได้ทันทีว่าใครกำลังพยายามเอาใจ หรือแสดงตัวมากเกินจริง พวกเขาจะจับทางได้ในทันทีเลยละว่าอีกฝ่ายกำลังเสแสร้ง และเมื่อพบคนแบบเนี้ย คนฉลาดก็มักจะอยู่ห่างๆ เพราะรู้ทันทีว่าพวกเนี้ยเป็นแค่นักไต่เต้าทางสังคมที่แกล้งทำดีกับเราไปวันๆ เพียงเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง เห็นไหมอ่ะ คนฉลาดไม่ค่อยอยากเสียเวลาไปกับคนประเภทนี้เท่าไหร่ พวกเขาอยากคบหาแต่คนที่จริงใจ ไม่ใช่คนที่มาหา เพื่อหวังแค่ความนิยม เพียงเพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่น นั่นจึงเป็นเหตุผลข้อแรกที่ทำให้คนฉลาดมีเพื่อนน้อยกว่าคนอื่นๆนั่นเองพวกเขาแยกแยะคนได้ดีกว่า และเลือกคบเฉพาะคนที่มีใจจริงต่อกัน ไม่ใช่หน้าไหว้หลังหลอกแบบนักไต่เต่าทางสังคมข้อที่สอง คนฉลาดมักจะมีอิสระในการพูดและการแสดงความคิดเห็น คนฉลาดนั้นจะมีกรอบความคิดที่เป็นตัวของตัวเองอย่างชัดเจน และไม่กลัวที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองคิด แม้ว่ามันจะขัดแย้งกับความคิดของคนรอบข้างก็ตาม คนกลุ่มนี้มีไอเดียและทัศนคติที่ไม่จำกัด พวกเขาสามารถโต้แย้งและออกความเห็นได้อย่างฉะฉาน เพราะมีความรู้และข้อมูลมากมายอยู่ในมือนั่นเอง การที่คนฉลาดกล้าคิดต่างและพูดต่าง โดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะมองพวกเขายังไงนั้นน่ะทำให้บางครั้งพวกเขาอาจถูกมองว่าเป็นคนแปลกแยก หรือไม่เข้ากับคนส่วนใหญ่ในสังคม แต่คนฉลาดก็ไม่ได้สนใจหรอกนะว่าคนอื่นจะคิดกับพวกเขายังไง เพราะพวกเขาเชื่อมั่นในความคิดของตนเองและพร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างความจริงเสมอ แม้อาจจะต้องเสียมิตรภาพไปบ้าง แต่สำหรับคนฉลาดแล้วอ่ะ การได้พูดในสิ่งที่ถูกต้องนั้นอ่ะสำคัญกว่า ฉะนั้นอ่ะอย่าแปลกใจ ถ้าคนฉลาดมีเพื่อนน้อยกว่าชาวบ้านล่ะ เพราะพวกเขาเป็นคนที่พูดตรงและคิดต่าง กล้าโต้แย้งแม้จะฝืนกระแสหลัก นั่นแหละคือข้อสองที่ทำให้คนฉลาดอาจดูเป็นคนที่ไม่ถูกคอใครสักเท่าไหร่ ข้อที่สาม พวกเขามักจะเป็นคนช่างสังเกตกว่าคนทั่วไปนั่นเอง คนฉลาดมักจะชอบตั้งเงียบๆ สังเกตการสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของคนรอบข้าง หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขามองเห็นอะไรได้มากกว่าสายตาของคนอื่น ยิ่งในโลกโซเชียลมีเดียทุกวันเนี้ย คนที่ชอบโพสต์อะไรไร้สาระ มีแต่ข่าวฉาวและการกระทำที่ไม่น่านับถือ คนฉลาดยิ่งรู้สึกเบื่อหน่ายใหญ่ เพราะพวกเขามองชีวิตได้ลึกซึ้งและกว้างไกลกว่าแค่นั้นสำหรับคนฉลาดพวกเขาเชื่อว่าควรเลือกคบหาคนที่มีพลังงานดีๆ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ถึงแม้พวกเขาจะเป็นคนถ่อมตัวและให้เกียรติทุกคน แต่ไม่ยอมเสียเวลาหรือความไว้ใจให้กับใครง่ายๆ หากคนคนนั้นไม่คู่ควร เพราะการเป็นคนช่างสังเกตนี่แหละ ที่ทำให้คนฉลาดมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของคนได้ดีกว่าคนอื่น พูดง่ายๆก็คือพวกเขาอ่ะคัดคุณภาพมากกว่าปริมาณนั่นเองดังนั้นอย่าแปลกใจเลยนะ ถ้าคนฉลาดจะดูเป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่ เพราะพวกเขากำลังใช้ความสามารถพิเศษในการสังเกตของตัวเอง เพื่อคัดเลือกคนดีๆ ที่คู่ควรกับมิตรภาพอันล้ำค่านี้ไว้ข้างกายต่างหากล่ะ ข้อที่สี่ ก็เพราะว่าพวกเขาไม่ได้กลัวจะพลาดอะไรไปนั่นเอง คนฉลาดอาจจะพยายามติดตามว่าคนอื่นๆกำลังทำอะไรกันบ้างแต่พวกเขาก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปร่วมวงสนทนาที่ไร้สาระ หรือพูดคุยในเรื่องที่ตัวเองไม่สนใจ เทรนด์ฮิตล่าสุด หรือสิ่งที่คนส่วนใหญ่กำลังตื่นตูม ก็ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในความสนใจของคนฉลาด เพราะพวกเขามักจะมองการไกลกว่าแค่กระแสชั่วครั้งชั่วคราว และด้วยความที่คนฉลาดไม่ค่อยยึดติดกับวัตถุนิยมมากนัก พวกเขาจึงมักจะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ สนใจในงานอดิเรกที่สร้างสรรค์ หรือศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ แทนที่จะวิ่งตามกระแสเหมือนคนอื่น คนฉลาดกล้าเป็นตัวของตัวเอง ไม่กลัวจะพลาดอะไร ถ้าไม่ทำตามคนอื่น เพราะรู้ว่าสิ่งที่มีค่าในชีวิตไม่ใช่การเทียบชั้นกับคนรอบข้าง แต่คือการใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของตัวเอง เนี่ยจึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนฉลาดอาจจะมีเพื่อนน้อยกว่าคนทั่วไป เพราะพวกเขามั่นใจในตัวเอง กล้าที่จะทำในสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเอง โดยไม่กลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับหรือตกกระแส อย่างที่หลายคนเป็นกัน ข้อที่ห้า พวกเขาไม่ชอบเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องดราม่านั่นเอง คนฉลาดมักจะรู้สึกรำคาญกับความวุ่นวายที่ไม่จำเป็น ซึ่งมักจะตามมากับเรื่องดราม่าต่างๆ เพราะพวกเขามีเรื่องสำคัญของตัวเองให้ต้องจัดการมากพออยู่แล้ว ไม่อยากต้องไปแบกรับภาระจากชีวิตของคนอื่นอีก คนกลุ่มเนี้ยมองว่าคนอื่นจะคิดหรือพูดอะไรก็ช่างเถอะ เพราะพวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นต้องเอาใจใส่ใคร หรือได้รับการยอมรับจากใครเป็นพิเศษ ดังนั้นน่ะถ้าใครมาสร้างความดราม่าใส่ ก็แค่เมินไปเลย ไม่ต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องให้เสียเวลา การที่คนฉลาดเลือกไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านนี่แหละทำให้บางครั้งพวกเขาอาจถูกมองว่าเป็นคนที่เย็นชา ไม่สนใจใยดีใคร ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะพวกเขาแค่เลือกที่จะไม่สูญเสียพลังงานไปกับเรื่องไร้สาระต่างหากคนฉลาดมีเรื่องดีๆที่น่าสนใจอีกมากมาย ที่พวกเขาอยากใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการตามความฝัน พัฒนาตัวเอง หรือสร้างสรรค์ผลงาน แทนที่จะไปนั่งเมาท์มอยเรื่องใครเขาอยู่นั่นเอง เห็นไหมล่ะครับว่าทำไมคนฉลาดถึงไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะเท่าไหร่ ก็เพราะพวกเขาไม่ใช่สายปาร์ตี้ ไม่ชอบเอาเวลาไปทุ่มเทกับเรื่องเมาส์ดราม่าไร้สาระ แต่ชอบอยู่กับตัวเอง คิดอะไรดีๆ และเลือกใช้ชีวิตในแบบของตนเองแค่นี้ก็น่าชื่นชมแล้วใช่ไหม ข้อที่หก พวกเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองให้ใครเห็นนั่นเอง คนฉลาดมักจะเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เข้มแข็ง และมีอิสระในการใช้ชีวิต พวกเขารู้สึกขอบคุณในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มี และมักจะพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้ว ด้วยความที่คนฉลาดสามารถพึ่งพาตนเองได้เป็นอย่างดี พวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาคนอื่น หรือทำตัวเอาใจใครเพื่ออวดอ้างคุณค่าของตัวเอง เพราะพวกเขามั่นใจในความสามารถและคุณค่าของตัวเองอยู่แล้ว คนฉลาดไม่ต้องการให้ใครมายอมรับ หรือมาบอกว่าพวกเขาเก่งแค่ไหน เพราะสำหรับพวกเขาแล้ว การที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และการมีชีวิตที่มีความหมายนั้นน่ะสำคัญกว่าคำชมหรือการเอาใจจากคนอื่นเป็นไหนๆ เมื่อไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น คนฉลาดก็มักจะใช้ชีวิตไปตามความต้องการของตัวเอง ทำงานที่มีคุณค่า พัฒนาศักยภาพของตน และมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างในระดับที่พอดี โดยไม่บังคับตัวเองให้ต้องเข้าสังคมจนเกินความจำเป็น นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมคนฉลาดถึงมีเพื่อนน้อยกว่าคนทั่วไป ก็เพราะพวกเขาไม่ได้วิ่งตามการยอมรับจากสังคม แต่เลือกใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในแบบฉบับของตัวเอง มันช่างน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะ ข้อที่เจ็ด ก็เพราะพวกเขาค่อนข้างระมัดระวังในการปล่อยให้ใครเข้ามาในชีวิตนั่นเอง คนฉลาดรู้ดีว่าใครคือเพื่อนแท้ของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องออกไปมีเพื่อนใหม่ให้วุ่นวาย เพราะพวกเขารู้สึกพอและเติมเต็มกับมิตรภาพดีๆที่มีอยู่แล้ว ในการเปิดใจให้ใครเข้ามาในชีวิต คนฉลาดมักจะเลือกคนที่เข้ากันได้ดี มีความคิดความอ่านและค่านิยมคล้ายกัน เป็นคนที่สามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อย่างสนุกสนานและเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่แม้จะเป็นคนที่ดูเหมือนจะคลิกกันแล้วคนฉลาดก็ไม่ได้ลืมที่จะทดสอบอีกฝ่ายในสถานการณ์ต่างๆ ด้วยการสังเกต การกระทำและท่าทีของเขาอยู่เสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจริงใจที่จะมาคบด้วย ไม่ได้มีแผนการอื่นแอบแฝงเนี่ยแสดงให้เห็นว่าคนฉลาดให้คุณค่ากับมิตรภาพอย่างมาก พวกเขาจึงใส่ใจในการเลือกคบเพื่อน โดยจะคัดสรรเฉพาะคนดีที่คู่ควรเท่านั้นเข้ามาในวงในของชีวิต ส่วนคนอื่นๆที่ไม่น่าไว้ใจ ก็ไม่ได้จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย อีกนัยหนึ่งการที่คนฉลาดมีเพื่อนน้อย ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาให้ความสัมพันธ์กับคุณภาพมากกว่าปริมาณนั่นเอง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจเลยที่พวกเขาจะมีคนรู้ใจข้างกายไม่กี่คน เพราะพวกเขาเลือกที่จะมีเพียงเพื่อนซีที่ไว้ใจได้จริงๆ มากกว่าจะมีเพื่อนฝูงเยอะๆไร้ความหมาย ข้อที่ แปด คนอื่นมักจะมองว่าคนฉลาดนั้นน่าเกรงขามนั่นเอง ถึงแม้ว่าคนฉลาดจะเป็นคนที่เก็บตัว และไม่โดดเด่นเป็นจุดสนใจ แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาแสดงความคิดเห็น สิ่งที่พูดมักจะมีน้ำหนักและไม่ควรมองข้ามเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความที่คนฉลาดไม่กลัวที่จะพูดความจริง กล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง และไม่เกรงกลัวที่จะเผชิญหน้ากับใครเมื่อเขาทำผิด สิ่งเหล่านี้จึงทำให้ผู้คนรอบข้างมองว่าคนฉลาดเป็นภัยคุกคาม หรือเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว แต่ใช่ว่าทุกคนจะมองคนฉลาดแบบนั้น ยังมีอีกหลายคนที่สามารถมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของคนฉลาดได้ ว่าพวกเขาเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนดีที่พร้อมจะยืนเคียงข้างความถูกต้อง และคนเหล่านี้แหละที่คนฉลาดยอมทุ่มเทเวลา และความพยายามลงไปเพื่อสานสัมพันธ์ด้วย เพราะคนฉลาดรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจพวกเขา และก็ไม่จำเป็นต้องเอาใจทุกคน พวกเขาแค่ต้องการมีคนที่รู้ใจ ไว้วางใจได้ และเห็นคุณค่าที่แท้จริงของกันและกันเท่านั้น แล้วมิตรภาพที่ลึกซึ้งก็จะเกิดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นน่ะ จึงไม่แปลกใจเลยว่าคนที่ฉลาดจะมีเพื่อนไม่มาก เพราะความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นน่ะไม่ได้เกิดจากการเอาใจหรือการสร้างภาพ แต่เกิดจากความเข้าใจอันแท้จริงที่มีให้กัน และสิ่งนี้แหละที่ทำให้มิตรภาพของคนฉลาดนั้นน่ะทรงคุณค่าถึงจะมีน้อยแต่ก็ลึกซึ้งกว่าใคร ข้อที่เก้า พวกเขาไม่ใช่คนที่จะเข้าใจอะไรง่ายๆนั่นเอง เราต้องยอมรับความจริงว่าอัจฉริยะส่วนใหญ่มักจะเป็นคนสันโดษ และมีคนไม่มากนักที่จะเข้าใจและยอมรับในตัวตนของพวกเขาได้อย่างที่เป็น บางครั้งอ่ะอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่ฉลาดเกินกว่าคนทั่วไปที่จะหาเพื่อนที่ถูกคอ คนฉลาดมักมีโลกส่วนตัวที่คนอื่นไม่ค่อยเข้าใจ พวกเขารู้สึกว่าการเข้าสังคมเป็นเรื่องรบกวนและไม่จำเป็น ยิ่งต้องพบปะผู้คนมากก็ยิ่งเหนื่อยล้าทางอารมณ์ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเข้าถึงโลกภายในของคนฉลาด เพราะพวกเขามีวิธีคิดมุมมองและมาตรฐานชีวิตที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของอัจฉริยะเหล่านี้ได้ ดังนั้นน่ะการมีเพื่อนสนิทสักคนสำหรับคนฉลาดจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมาก แต่เมื่อพวกเขาได้เจอคนที่ปรับจูนความถี่เข้ากันได้ พูดคุยกันรู้เรื่อง และเข้าอกเข้าใจกันได้จริงๆ มิตรภาพที่เกิดขึ้นก็มักจะเป็นมิตรภาพที่ลึกซึ้ง เต็มไปด้วยความไว้วางใจ กัลยาณมิตรที่หายากเช่นนี้จะค่อยๆกลายเป็นคนสำคัญในชีวิตของคนฉลาด ที่พวกเขาพร้อมที่จะดูแลรักษาไว้ตลอดไป อย่าแปลกใจเลย หากคุณน่ะเห็นคนฉลาดมีเพื่อนน้อย เพราะการจะเป็นเพื่อนกับคนฉลาดได้ มันไม่ง่ายอย่างที่คิด มันไม่ใช่แค่การหาเพื่อนเล่นๆ แต่เป็นการค้นหาคนที่พูดภาษาเดียวกัน เข้าใจในความเป็นตัวตนของเขาอย่างแท้จริง ซึ่งใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆหรอกนะ ข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายแล้วนะ คนฉลาดมักจะมีเพื่อนน้อย ก็เพราะว่าพวกเขาอะโฟกัสที่เป้าหมายของตนเองนั่นเอง คนฉลาดมักจะรู้สึกอึดอัดที่จะแบ่งปันความฝัน หรือวิสัยทัศน์ของตัวเองกับคนที่มีความคิดแคบๆ พวกเขาทุ่มเทและทำงานหนักเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย และไม่มีเวลามานั่งจมปลักกับความล้มเหลว ดังนั้นความเป็นธรรมชาติ หรือการใช้ชีวิตแบบสบายๆ จึงไม่ใช่สิ่งที่คนฉลาดให้ความสำคัญสักเท่าไหร่ จนบางครั้งอ่ะอาจจะทำให้ผู้คนมองว่าพวกเขาอ่ะเป็นคนเครียด ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะเป็นเพราะพวกเขากำลังจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จต่างหาก นักวิจัยเชื่อว่าอาจมีความขัดแย้งระหว่างการวิวัฒนาการของมนุษย์กับวิถีที่เร่งรีบในปัจจุบัน คนที่มีสติปัญญาสูงสามารถปรับตัวเข้ากับโลกสมัยใหม่ได้ดีกว่า และไม่ได้ผูกติดกับสัญชาตญาณดั้งเดิมมากนัก นั่นหมายความว่าพวกเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมบ่อยๆ เหมือนคนทั่วไป ฉะนั้นน่ะถ้าใครมีเพื่อนสนิทไม่กี่คน ก็ไม่ต้องรู้สึกแย่ไปหรอก เพราะนั่นน่ะอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดก็ได้นะ อย่างที่เราเห็นจากเหตุผลทั้งสิบข้อที่ได้พูดถึงไปแล้ว สุดท้ายเนี่ยอยากจะถามความเห็นของเพื่อนๆว่า เห็นด้วยกับเหตุผลเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน และมีความคิดเห็นยังไง ยินดีรับฟังเสียงสะท้อนจากทุกคนเลยนะครับ เพราะมุมมองที่หลากหลายจะช่วยให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆร่วมกัน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตอนของ podcast OverDose ที่หวังว่าจะมอบให้ความรู้ข้อคิดและมุมมองดีๆให้กับเพื่อนทุกคน หากชอบและประทับใจอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ